ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือกันนะครับผม ประจำวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับผม เป็นการพยากรณ์อากาศ เป็นรายจังหวัดนะครับผมสำหรับช่วงนี้ โดยคาดการณ์ว่าลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือวันนี้มีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง กับลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนไว้ด้วยนะครับผม ทั้งนี้เนื่องจากว่าลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการรายงานของภาคเหนือ โดยสรุปก็จะเป็น2ส่วนนะครับ ภาคเหนือตอนบนกับภาคเหนือตอนล่างสำหรับลักษณะอากาศโดยทั่วไปของทางภาคเหนือตอนบน อากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 35-39 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-26 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 37-38 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 25-28 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับปริมาณฝน เมื่อวานนี้คือวันที่ 17 ของบริเวณทางภาคเหนือ วันที่ 17 เมษายน ก็พบว่า ปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ 26.0 มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนใหญ่ก็ฝนเมื่อวานนี้ก็กระจายตัวอยู่แถวทางจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ กำแพงเพชรและจังหวัดตากบางส่วน ลำพูนบางส่วนเชียงใหม่บางส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นกลุ่มเมฆฝนค่อนข้าง ไม่มากเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็เป็นสีเขียวเข้มก็น่าจะอยู่ในช่วงระหว่าง 10 มิลลิเมตรนะครับผมค่าเฉลี่ยเมื่อวานนี้ สำหรับฝนที่ตกในวันที่ 17 นะครับผม ส่วน อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ วัดได้ที่ 38.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิต่ำสุดเมื่อวาน อยู่ที่ประมาณ 10.6 องศาเซลเซียสบนยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศแบบ รายจังหวัดกันครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นการพยากรณ์อากาศ แบบรายวันของจังหวัดทั้ง 15 จังหวัดนะครับสำหรับทางภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ 18 เมษายน โดยจังหวัดแม่ฮ่องสอนคาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกทั่วทั้งจังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอปางมะพร้าอำเภอปาย อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนขุนยวมและอำเภอแม่ลาน้อยส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลาง ได้แก่อำเภอแม่เสลียงอำเภอสบเมยนะครับผมเป็นสีเหลืองนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 39 ต่ำสุดอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของ จังหวัดเชียงใหม่กันครับพ่อแม่พี่น้องศุกร์ที่ 18 เมษายน อากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่า จะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอ กัญญาณีวัฒนาอำเภอแม่แจ่มอำเภอฮอดและ ก็อำเภออมก๋อยนะครับเป็นสีเหลืองนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอำเภออื่นๆของจังหวัดเชียงใหม่ นั้นค่อนข้างที่จะมีฝนเล็กน้อยนะครับผมโดยภาพรวมจังหวัดเชียงใหม่ก็มีฝนกระจายทั่วทุกอำเภอนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่37ต่ำสุดที่25องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายศุกร์ที่18อากาศโดยทั่วไปของจังหวัดเชียงรายคาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยของจังหวัดเชียงรายนั้น ได้แก่อำเภอ เมืองเชียงรายเวียงชัย อำเภอพญาเม็งรายขุนตาล อำเภอเทิงแม่ลาวอำเภอสลัว อำเภอแม่สวย อำเภอพานอำเภอป่าแดดและอำเภอเวียงป่าเป้านะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับเช่นแม่สายเชียงแสน ดอยหลวงเวียงเชียงรุ้งเชียงของเวียงแก่นแม่จันและอำเภอแม่ฟ้าหลวงไม่มีฝนครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่35ต่ำสุดอยู่ที่23องศาเซลเซียส เรามาติดตามอุณหภูมิ และอากาศทั่วไปของจังหวัดลำพูนกันครับผมศุกร์ที่18เมษายน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดลำพูนวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่37ต่ำสุดที่25องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางศุกร์ที่18เมษายน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดลำปางวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่38ต่ำสุดที่24องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่ศุกร์ที่18เมษายน คาดการณ์ว่าอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง จังหวัดแพร่วันนี้ก็ปกคลุมไปทั่วทั้งจังหวัดนะครับผมแต่มีฝนเล็กน้อยทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับสำหรับจังหวัดแพร่อุณหภูมิสูงสุดที่37ต่ำสุดที่24องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านศุกร์ที่18เมษายน จังหวัดน่านวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง แล้วก็ ทั่วทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดน่านคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกอำเภอครับผม มีฝนเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดที่37ต่ำสุดที่24องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยาศุกร์ที่ 18 เมษายน อากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอแม่ใจ อำเภอเมืองพะเยา ภูก้ามยาว ดอกคำใต้ อำเภอจุน ปง เชียงคำ และอำเภอภูซาง ส่วนอำเภอเชียงม่วนนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ 1 อำเภอครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ 37 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากศุกร์ที่ 18 เมษายน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอสามเงาแม่ระมาดบ้านตากเมืองตาก วังเจ้าและอำเภอแม่สอด ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางได้แก่ท่าสองยางพบพระและอำเภออุ้มผางนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ 37 ต่ำสุดที่ 28 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์ศุกร์ที่ 18 เมษายน เพชรบูรณ์วันนี้ลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เพชรบูรณ์ก็มีฝนทั่วทั้งจังหวัดนะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอลมเก่าน้ำหนาวลมสัก ชนแดนหนองไผ่บึงสามพัน ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางคือเป็นสีเหลืองได้แก่เขาค้อ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอวังโป่งอำเภอวิเชียรบุรีและอำเภอศรีเทพอุณหภูมิสูงสุดที่ 38 ต่ำสุดที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรศุกร์ที่ 18 เมษายน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง กำแพงเพชรวันนี้ก็มีฝนทั่วทั้งจังหวัดนะครับผม โดย อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอพานกระต่ายลานกระบือไทรงามโกสัมพีนครกับอำเภอเมืองกำแพงเพชร สายทองวัฒนาบึงสามัคคีคลองขุง ชานุวรรักษ์บุรีส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางมี2อำเภอคือคลองลานกับปางศิลาทองนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดที่37ต่ำสุดที่25องศาเซลเซียส เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดพิจิตรศุกร์ที่18เมษายนคาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ30ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง พิจิตรก็มีคาดการณ์ว่าจะมีฝนทั่วทั้งจังหวัดนะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอวชิระบารมี สามงาม อำเภอเมืองพิจิตรสากเหล็กวังทรายพูนโพประทับช้างตะพานหินบึงนารางและโพทะเล ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางได้แก่อำเภอทับค้อ บางบุญนาคดงเจริญนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดที่38ต่ำสุดที่26องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์ศุกร์ที่ 18 เมษายน อุตรดิตถ์วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ 38 ต่ำสุดที่ 26 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามลักษณะอากาศของประจำวันของจังหวัดสุโขทัยศุกร์ที่ 18 อากาศโดยทั่วไปของ จังหวัดสุโขทัยคาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง และก็ทั่วทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดสุโขทัยคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับวันนี้เป็นสีเขียวครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 37 ต่ำสุดอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียส เรามาติดตามลักษณะอากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นจังหวัดสุดท้ายของทางภาคเหนือ ทางตอนล่างวันประจำวันศุกร์ที่ 18 เมษายน อากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยก็คือชาติการวัดโบสถ์ พรหมพิราม บางละกำ อำเภอเมืองพิษณุโลกบางกระทุ่มวังทองอำเภอเนินมะปรางนะครับผมส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นมีฝน ตกปานกลางได้แก่อำเภอนครไทยเป็นหนึ่งอำเภอนะครับที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง โดยภาพรวมพิษณุโลกก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกทั่วทั้งจังหวัดนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่ 37 ต่ำสุดอยู่ที่ 27 องศาเซลเซียส โดยภาพรวมของทางภาคเหนือวันนี้ ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยดูตามโมเดลฝนก็จะมีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่เวลาเที่ยงวันจนถึงเวลาประมาณ 18-19 นาฬิกานะครับสำหรับทางภาคเหนือ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางภาคเหนือตอนล่างนะครับผมและก็ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการ รายงานสภาพอากาศของทางภาคเหนือก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์ และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม